อนิจจังสังขาร สิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณสังขารสิ้นบ่เหลืออยู่ ฤดูการบุญห่อเขาท่านยมเจ้าเพิ่นปล่อยมา มือถือเอาตะกามาคอยอยู่แต่ตีสาม ถึงย้ำเดือนสิบเพ่ง เพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน มายืนเพิ่นคอยท่า ในอารามจนแจ้ง
ยายได้มารับเอาข้าวบุญข้าวซากเด้อ
มาคอยฝูงญาติพี่น้อง
ใส่
สิเอาเข้ามาส่งทาง ต่างกะมานั่งท่าถือกะตามาคอยเอา เห็นเข้ามา ลังไหลกันเลื่อย บัดลูกโตบ่เห็นหน้า มาทำทานส่งเข้าแม่ ตากะสองเลี้ยวแล มองหาใส กะมิจอย ลูกสาวคอยสร้างบ่มา ทางลูกชายแม่กะทาบ่มาส่งอดอ่าน บ่สงสารแม่บ่